ชนชั้นนะครับแล้วก็มีหูตาที่ว่องไว
ใช่
นี่ก็คือพรรคยาจกแล้วถ้าไปดูในอย่างมังกรหยกเนี่ยบอกว่าพรรคยาจกเนี่ยหัวหน้าพรรคเนี่ยจะมีวิชา
ค่ะ วิชาอะไรล่ะ
เขาเรียกว่าไม้เท้าตีสุนัข
โอเคเป็นยังไงคะ
มันจะมี พยาจกเขาจะมี
หัวหน้าพรรค หมดโอกาสนะคะจะใช้สิทธิ์ใช้เสียง
สุนัขเราก็เอาไว้สำหรับขับไล่นักการเมืองที่บางทีอาจจะนิสัยไม่ได้ดีกว่าสุนัข
ค่ะ แล้วคนที่ผลักไล่การคอร์รัปชันการทุจริตเนี่ยก็มาจากประชาชนทุกภาคของสังคมเลยใช่ไหมคะคุณอาร์ตมาทั้งสี่ภาคไม่ใช่แค่หลายๆภาคด้วยแต่เป็นมาจากหลายสาขาอาชีพที่เราเนี่ยมารวมกันและเพื่อขับไล่การทุจริตและการคอร์รัปชันออกไปจากประเทศไทย
นะครับและคนที่มาจากกรุงเทพมหานครนะครับมากันกี่คนเลย ผมใช่ไหมครับพี่น้อง นะครับวันนี้ก็เลยเป็นนิมิตหมายอีกหนึ่งนิมิตหมายที่มีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคแล้วก็กรรมการบริหารพรรค